เซนเซอร์วัดตำแหน่งมุมความแม่นยำสูงนะครับ ตัวนี้เป็น Hall Sensor นะครับ Non-contact ข้างในไม่มีส่วนที่เป็น Contact นะครับ ซึ่งจะต่างจากรุ่นที่เป็น Poten นะครับ ตัวนี้จะทำให้การใช้งานได้แม่นยำกว่ามาก ๆ เลยนะครับ เป็นการหมุนรอบ 360 องศานะครับนำไปประยุกต์ใช้กับงานแปลงมุมนะครับ แปลงค่ามุมเป็นค่ากระแส 420 มิลลิแอมป์นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ PLC นะครับที่มี Analog Input นะครับ โดยตัวเพลาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ เพลาจะอยู่ที่ประมาณ 5 มิลลิเมตรนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับเพลาจะอยู่ที่ 6 มิลลิเมตรนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ coupling นะครับ เพื่อนำไปต่อกับมอเตอร์หรือจุดหมุนแกนหมุนต่างๆ ได้เลยนะครับ